สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับเดี๋ยวจะมาเดินกันตอนกลางคืนเนาะเขาก็จะมีเป็นแบบว่าตลาดนัดกลางคืนอย่างเงี้ยทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ โอ้ ของกิน เริ่มต้น1 ทุ่ม แล้วก็ค่อยเดี๋ยวค่อยเดินก็เดินไปเรื่อยๆเริ่มต้น1 ทุ่มถึงประมาณ5 ทุ่ม เป็นตลาดเสื้อผ้าตลาดของใช้ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับถ้าใครจะมา เดินทางนี้ก่อนใช่ไหมไป นี่ไงเขาตั้งแบบ ร้านกางเกงยีน100เนี่ย เดินเดินกันก่อน ร้านของกิน คือตอนนี้คือไม่ได้ประมาณในหิวอย่างเดียว <laughs> นี่เขาก็จะมีแบบ ถ้าเป็นตอนกลางวันก็คือจะไม่มีตรงกลางนะครับ ตอน1 ทุ่มของวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีช่วงตรงกลางเพิ่มขึ้นไอศครีม นี่ร้านค้า ร้านรองเท้า590อ๋อเป็นเสื้อแบบ เสื้อยงเสื้อยืดอะไรก็มี นี่เป็นเสื้อแบบนี้ เสื้อ ผมเป็นแบบเป็นเสื้อชุดเซ็ตก็มีนะน่ะ ซื้อแบบชุดเซ็ตไปใส่100 บาทนี่เสื้อ100 100ราคาแบบว่าราคาไม่แพง คน นี่ เต็มเลย ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นแบบว่าร้านปกตินะครับอันนี้คือจะเป็นร้านแบบของตลาดตอนกลางคืน เขาเรียกว่าอินดี้จตุจักรนะครับ มาดูด้านนี้ เสื้อผ้าเต็มเลย ราคาก็ไม่แพงนะก็อยู่ที่ประมาณ100เริ่มตั้งแต่100 บาทขึ้นไปนะครับ กระเป๋าก็มี กระเป๋าสร้าง ไทยแลนด์ เสื้อ นี่หรือจะเป็นเสื้อแบบนี้ก็มี กระโปรงช้าง ชุดเซ็ต ยาวๆเลยทุกคนเดินยาวๆไปตรงนู้นเลย เรามาด้วยรถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้า MRT กำแพงเพชรออกประตู2นะ แล้วก็พอออกมาปุ๊บก็เจอตลาดเลยนะครับ เว้ยนี่เป็นโซนของกินแล้วเนี่ย มีของกินแล้วเนี่ย เฮ้ยด้านข้างคืออะไรอ่ะ โอ้คิวแบบคิวซื้อของกินเยอะอยู่นะ เฮ้ยเสื้อแบงคอก ต่างชาติก็เยอะนะเนี่ย โอ้ข้างใน
เปิดบางร้าน
เขาเปิดแค่ถนนนี่แหละตรงถนนนี่แหละที่แบบเปิดอะ ข้างในก็ไม่เปิดแล้ว ข้างในเขาก็เอามาขายข้างนอกแล้ว คือ เอาแล้วไม่เดินออกไปทีละอันหมุนไป คือตอนนี้แบบว่าเพลงเปิดโอ้นี่อันนี้ เพลงเปิด <laughs> เพลงเปิดแบบคู่กันไปเรื่อย มันก็เลยฟังไม่รู้เรื่อง เฮ้ยนี่มีอะไรไม่รู้เนี่ย ของฝากนะครับ อุ้ยรัดเสื้อ เชิ้ต100 บาท ชุด อุ้ยมีชุดแบบว่าชุดดงชุดเด็กชุดอะไรอย่างงี้ด้วยนะ70โอ้ เยอะแยะเลยเฮ้ยดูเสื้อร้านนี้100 บาทเท่านั้น ดูสิ มีเคสด้วยเนี่ย
แต่ว่ามันไม่ใช่
ไม่รู้
น่ารัก
เสื้อผ้า อ๋อ100 บาท เนี่ยเสื้อราคาไม่แพงนะ100 บาท100 บาท เอ้ย เอาไปห้อย ดู อุ้ย น้องตุ๊กตา เสื้อ200โอ้โหเสื้อร้านนี้ โอ้เนี่ยเสื้อ วันนี้เสื้อเนี่ยอันนี้สี
เสื้อหรู
เสื้อรูรูเสื้อคลุมคลุม นี่ อุ้ยนี่เสื้อแบบใส่หน้าหนาวพอดีเลยเนี่ย5 แถม 1 <laughs> 50 บาท เพลินๆอยู่นะ เดินเล่นๆนะมาเดินเล่นๆมาเดินดูเป็นนี่มีเคสโอ้แต่ว่าเป็นเคส อันนี้แบบเยอะ โอ้ยสวย สีสวยมากเสื้อสีสวยมากอันนั้น นี่ เอาไปไว้ขับมอเตอร์ไซค์ตอนกลางคืนได้นะเนี่ยเนาะ ใส่แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์กลางคืนมันสะท้อนแสงดีจริงๆอ๋ออุ้ยยาวไปถึงนู่นเลย
มันรอบน่าจะรอบ
ตอนนี้กำลังเดินพระจันทร์พระจันทร์แบบว่าเต็มดวงเลยนะ <laughs> อุ้ยสิ คนเยอะมากเลย ทางนี้ ก็มีอ๋อในนี้เป็นของจิปาถะทั่วไปหรือเปล่า
ไม่รู้เป็นของ
ของเดินดูกัน เอ้ย ตุ๊กตาอ๋อเป็น ที่ห้อยเป็นของฝาก เดินไปเรื่อยกระเป๋า นี่กระเป๋า150 บาท สวยดี ไปหาของกินบ้าง <laughs> ทุกคนหิวข้าวทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ย โอ้ อุ้ยเสื้อดู หลากหลาย180 บาท เสื้อแบบลายๆแบบน่ารักน่ารักเต็มเลย อุ้ยเนี่ยอันนี้ก็สวยนะเป็นชุดไปทะเลเนี่ยทุกคน ใส่ไปทะเลได้นะเนี่ย น่ารักใช่ เดี๋ยวขอเดินดูกัน อ๋อนี่อินดี้ ตลาดอินดี้ Indy Market นะครับ
ผัดเกาเหลา
ใช่ได้เหมือนกันก็ได้
กะเพราหมูสับไข่ดาวสองครับ
นี่คือข้าวของเราในวันนี้นะครับ นี่นะกินจ้ะ ข้าวกะเพราหมูสับไข่ดาว กินข้าวเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวเดินต่อ อิ่มมาก กะเพราเขาอร่อยดีนะหรือว่าเราหิว <laughs> อุ้ยมีเป็นเสื้อผ้าเป็นกองเลยในกองเสื้อผ้า ขายเป็นผูเยอะมากเลย60 บาท คนเยอะอยู่นะเนี่ย อุ้ยรองเท้า รองเท้าเยอะมากเลยอะ โอ้ไนกี้อุ้ย มีนิวบาลานซ์ด้วย ไปเดินต่อเดินต่อนะฮะ คือส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้าซะเยอะเนาะ เสื้อผ้าเยอะมาก นี่หนึ่งตัว160เดี๋ยวเดินยาวๆไป โอ้ เสื้อผ้า อืม โอ้นุ่นร้านก๋วยเตี๋ยว มีน้ำป่งน้ำปั่นโอ้โหคน
น่าจะเป็นโซน
เออโซนของกินหาของกินกินเนี่ย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อของทอด
ขอโทษค่ะ
เดินเดินยาวๆมาก็จะเป็นแบบของกินโซนของกินอุ้ยอันนี้เนี่ย
คอหมูย่าง
อ๋อข้าวหมูย่างน่ากินเชียว อุ้ย อุ้ยมัทฉะ มัทฉะลอง น่ากินจังเลยแต่กลัวไม่หลับ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านนี้นี่มีร้านน้ำร้านอะไรเนี่ย ชาไทยครีมชีส นี่ชาไทยครีมชีสลองมากินนี่ อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะโป้งเหน่ง <laughs> กินโป้งเหน่งไหม อ๋อมันเป็นแบบ ของกิน ไข่ปลาหมงปลาหมึกก็มี เฮ้ย โอ้ นี่มีแมลงทอดทุกคน แมลงทอด ถ้าใครชอบกินเฮ้ยแมลงทอดอันนู้นมีแบบว่า ยำแหนมเฮ้ยยังมีขนมตรงนั้นด้วย20 บาท เป็นขนมแบบ เป็นห่อ อืม กลายเป็นว่าแบบโอ้โห
ไม่แพงนะ10 บาทเอง
คนชอบเนี่ย เออ ไก่ทอดอ๋อนี่เขามีแบบว่า โต๊ะนั่งกินด้วยแล้วก็
มีโซนนั่งกิน
เป็นโซนเสื้อผ้าโซน ของกิน อันนี้ผัดไทยแน่เลยอะ ผัดไทย <laughs> ผัดไทยกุ้งสดทุกคน คือทำไมร้านโอ้โหแถวยาว <laughs> แถว อันนี้คือไข่อะไรทำไมแถวยาวขนาดนี้ ทำไมแถวยาวก๋วยเตี๋ยวอ๋อก๋วยเตี๋ยวแห้งหมูบะช่อ นี่ ว่าไป หาซื้ออะไรกิน อยากกินน้ำปั่นจังเลยเนาะ ว้าวเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะทำไมคน อ๋อ ขนม มันเป็นแบบยืดๆเหรอ
Currency the color of my skin. Bet they ain't wanna let me in. Twice as hard how I'm going in. One for the bread, two for show, three for the shine and the glow. Work, water, water, hit the flow. Work, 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 some more. Work, work, work.
ทุกคนตอนนี้เราเดินมาถึงสุดทางแล้วก็เดี๋ยวเดินย้อนกลับนะครับ อันนี้ก็คือเป็นร้านแบบว่าขายของกินอะไรต่างๆนานา โอ้ เสื้อผ้าเยอะมาก มาเดินอย่างนี้ก็ดีนะตอนกลางคืนเนี่ยสบายๆเย็นๆเดี๋ยวหาน้ำกินกันโหยร้านนี้ก็มีคนเยอะ
นี่ไงป่ะ
แต่ว่าคนเยอะ ว้าว โซนของกินนะครับทุกคน <laughs> เนี่ยแถวยาวมากเลย เนี่ยโซนนี้จะเป็นโซนของกิน โซนแรกๆที่เราเดินมาจาก ทาง MRT กำแพงเพชรอันนั้นจะเป็นเสื้อผ้า มีโต๊ะเก้าอี้อะไรให้กินแบบเต็มเลย ต่างชาติก็เยอะเหมือนกันเนาะ นี่ไงน้ำปั่นปะ น้ำมะม่วงปั่น โอ้มีขนมด้วย ขนมหวาน อ๋อเนี่ยน้ำ โอ้เก๊กฮวยน้ำชา โอ้โหโซนของกินคนเยอะมาก โหรองเท้า ไป มีแบบ ก๋วยเตี๋ยวมีข้าวมัน แล้วน้ำเปล่า
มาหันในทางซ้าย
เราเดินย้อนกลับมาฝั่งทางเดิม อันนี้ก็จะเป็นโซน เสื้อผ้า กินน้ำปั้นนะ เดินดูก่อน เดินไปก่อนเดี๋ยวเดินไปฝั่งทางนู้น แป๊บนึงเพราะเพิ่งกินข้าวก็เดี๋ยวค่อยไปกินฝั่งนู้น กระเป๋า เนี่ยเสื้อผ้าแบบ ตัวละ100กว่าบาท
น่าเต็มเลย
หลักร้อย
ขาว
หรือรองเท้า เยอะมาก สวยๆทั้งนั้นเลย นี่รองเท้าเดินป่า เกอร์ โอ้กางเกงยีนก็มีนะฮะ อันนี้อะไรทำไมคนต่อคิวยังไง ลูกชิ้นหมู กระเป๋านะฮะ ร้านกระเป๋า เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวพาเดินเลย เดินชมนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดอินดี้มาร์เก็ตจตุจักรนะครับ ก็จะมีทุกๆวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะช่วงเวลา 1 ทุ่มถึงประมาณ 5 ทุ่มนะครับ ถ้าใครสนใจก็มาด้วยรถไฟฟ้าได้ทั้ง BTS หรือ MRT แนะนำให้มาลงที่ MRT กำแพงเพชรออกประตู 2 นะครับ ส่วน BTS เนี่ยก็คือมาลงที่หมอชิด BTS หมอชิด แต่ว่าประตูเดี๋ยว <laughs> ต้องดูกันอีกทีนึงว่าประตูอะไรเราจำไม่ได้เหมือนกัน เฮ้ย สมุด น่ารักจัง โอ้ยอันนี้เป็นแบบว่าเป็นผ้าเช็ดน่งเช็ดหน้าอย่างเงี้ย กระเป๋าอะไรเงี้ย99 บาท น่ารักน่ารักเลยทุกคน ว้าว เสื้อ โอ้ย190 190เนี่ย อันนี้กุญแจ290อ๋อมันมีหลายราคา80 90ดูด้านนี้ กางเกงตัวละ100อุ้ยขาสั้นก็100ขายาวก็100 เออ เนี่ยเสื้อเชิ้ตสีดำ150โอ้ยนี่เป็นติ๊กเกอร์นะ อ๋อเฮนน่า80เฮนน่า80อ๋อมันมีเฮนน่าแบบติดหลายลาย ราคา80 บาท ไป เดินเดินเดินต่อเดินต่อ คือเขาติดแบบ
เอาเสื้อนี้ไปแทนดิแทนตัวที่ครอปอะ
เออ ซื้อที่ไหน140 บาทเนี่ย อืม กระเป๋า150เป๋าหนังด้วยนะ
ไปเย็บเองเลย
อืม อุ้ย Jurassic Park ผลไม้50 บาท อุ้ยเสื้อช้างเสื้อช้าง อุ้ยยิงฮะ นี่กางเกงขายาว อ๋อเป็นแบบกางเกง ดู เนี่ยทุกคนมันเป็นแบบ เป็นผ้าแบบนี้ เออสีดำ ซื้อไปใส่ สบายสบาย นี่เป็นชุดเซ็ตเลยเนี่ย ตัวละ200 300คือเสื้อผ้าเยอะแยะเลยอะ ว้าว กระเป๋าอุ้ย อ๋อกางเกงยีน100 100อะดูนี่นี่100 140ราคาไม่แพงนะ เคสมือถือก็เยอะแยะ นี่พอเรามาแบบเนี้ยข้างหน้าคือรถไฟฟ้านะครับ MRT กำแพงเพชรประตู2ที่เราออกมา เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปทางขวามือนะครับเลี้ยวไปทางขวา อ๋อเนี่ย2ตัว150เสื้อผ้า2ตัว150 บาท ไป เดี๋ยวเดินไปทางนี้เลี้ยวไปทางขวา อ่ะจะช็อปเอาอะไรอ่ะ เนี่ยใครจะกลับรถไฟฟ้านี่ก็ไปตรงนี้ กำแพงเพชรแล้วก็กลับได้เลย เดี๋ยวเราจะเดินไปดูด้านนี้ ด้านนี้ของกินหรือเปล่าเนี่ย ด้านนี้เน้นของกินหรือเปล่า
ไม่มันมีหลายอย่าง
เดี๋ยวทุกคนเดินเนี่ย ไป โอ้ยนี่ไงเพราะอาหาร อันนี้ขนมเบื้องคนก็ต่อคิวเยอะเนาะ ขนมเบื้อง โอ้ไม่หิวแล้ว โอ้
พี่ไข่มุกไปไหนไม่รู้
ของกิน โอ้ทุกคน คนแน่นมากแถวเนี้ย มันเป็นโซนของกิน เฮ้ยเค้ก เฮ้ยเค้กน่ากินอ่ะ ชอบไหม
105
เดินเดินเดิน น้ำลำไย ข้าวผัดปู ฮะ โอ้ร้านของกินเยอะมาก ดู ถ้าจะกินอะไรคือเดินมาออกจากรถไฟฟ้ามาแล้วก็ เลี้ยวซ้ายมาเลยนะทุกคนนี่แบบร้านของกิน ตลาดอินดี้ ไก่ทอด อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว เฮ้ยนี่เขามีแบบร้านนี้ด้วย หมึกย่างหมึกย่าง20 20หมึกย่างเต็มเลยเอาแล้วโป๊ะไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ โหคิวเยอะมาก งงมาก เอาสุดทางแล้วมั้ง นี่เดินมาทางฝั่งนี้ ด้านหลัง อันนี้ก็เป็นแบบ ร้านขนมนมเนยทั่วไป ร้านของกิน
ผลไม้ที่นี่ขาย50เท่ากันหมดเลย
ใช่
นี่น้ำปั่น
เดินกัน กินน้ำลำไยไหม ของกินแบบเยอะแยะเลยอ่ะ โหเนี่ยแถวนี้มีที่นั่งกินด้วย
ก็เหมือนร้านกลางวัน
ตลาดกลางคืน ว้า เนี่ย ของกินแบบเยอะแยะมากมายตลาด โห อ๋อตลาดเขาน่าจะอยู่แค่ด้านหน้ามั้งอันนี้ก็คือเป็นแบบ ตลาดปกติทั่วไปก็คือเปิดอยู่แล้ว
แต่อาจจะเปิด ยาวขึ้นนะ
เออ เนี่ย
ขายในล็อกเขาไง
ใช่ก็คือขายแบบตามร้านทั่วไปไม่ได้ออกมาด้านนอกตลาดอินดี้ก็คือจะอยู่ด้านหน้าแต่ว่าเขาก็ขายแบบสุดทางเลยนะ ตอนนี้ก็เดินวนๆเดินดูบรรยากาศนะทุกคน มีน้ำมะพร้าว น้ำแตงโมปั่น โหอันนี้เป็นแบบว่าเมนูเส้นเมนูเส้น น้ำบวย โอ้ยร้านนี้หนมไม่ใช่ ของกินเยอะแยะเลยอ่ะ แต่คนก็เยอะด้วยโอ้ร้านเสื้อ โปโปไปแล้วไปแล้ว อ่ะ ว้าวเนื้อกรอบ อุ้ยน่ากินอยู่นะ อุ้ยด้านนี้มีแบบหนมเบื้องแล้วก็หนมครกทุกคน ขนมครกโบราณ ร้านน้ำ เนี่ย เปล่า แล้วก็เดินแบบว่าดูของไปเรื่อยๆนะทุกคน
นี่แค่ยาดมแต่ว่ามัน
ดูดิ
เบอร์เท่าไหร่อ่ะ เบอร์ 44นี่พอดีเลย
เต็มเลย โอ้ ทุกคนตอนนี้เรามากิน ยำแหนมกันเนาะ นี่ คือยำแหนมสั่งยำแหนมไป เรารอก่อน น่ากินใช่ไหม ยำแหนมกับยำขนมจีนหนูมีแบบเยอะแยะมีแมลงทอดด้วยนะ
กลิ่นลอยมา
แมลงทอดก็หอมกินอยากกินนู่นนี่นี่ เดี๋ยวเดินลองเดินดูอุ้ยอันนั้นอะไรไม่รู้อะ ไม่ได้แล้วทุกคนยำแหนมนู่นคือแบบว่าแมลงทอดคนก็แบบเข้าต่อคิวตลอดเลยของกินขายดีดีเนี่ยอันนี้คือแบบนี่ก็บอกว่าคิวเยอะมาก พวกมีไก่ทอดมีขนมเบื้องมีแบบแมลงทอดมีมันมีอะไรเงี้ยขายของแบบของกินแบบขายดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวเรา ได้ของกินแล้วเราก็เดินกันต่อนะฮะ <laughs> เฮ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะ ปิ้งๆย่างๆ เป็นหม่าล่า อันนี้ขนมหวาน คนตอนนี้เวลา 3 ทุ่ม เนี่ย อากาศเย็นๆคนเยอะมาก คนก็ยังแบบว่ามาเดินซื้อของซื้ออะไรนะ เสื้อผ้าเยอะแยะเลยเห็นปะ บรรยากาศแบบร้านค้า ทั่วๆไป มาดูบรรยากาศแบบว่า 3 ทุ่มคนยังแน่นอยู่เลยนะ มาช้อปปิ้งสินค้ากันนะว่าเพลินครับ ฝั่งด้านนู้นที่เห็นอยู่เป็นบางซื่อจังชั่นหรือว่าตึกแดงนะครับ อ๋อ ดู ทุกคนเดี๋ยวเราเดินเข้าไปรถไฟฟ้านะครับตรงนี้เลย ก็เข้าไปที่ MRT กำแพงเพชรประตู2เนี่ยฝั่งนั้นนี่ก็ของกินอุ้ยคนเริ่มน้อยแล้วเนี่ย ตอนนี้เวลาแบบ 3 ทุ่ม 25 นาที คนเริ่มน้อยแล้ว นี่ ถ้าใครจะมานะครับก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ <laughs> ผมโอยไปแล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็เริ่มประมาณทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มหนึ่งถึงประมาณสัก5 ทุ่มอ่ะ แต่ว่าจริงๆอันนี้ 3 ทุ่มครึ่งเขาก็เริ่มเก็บเริ่มมีร้านเก็บบ้างแล้วเนาะไปเดี๋ยวเราจะ กลับเข้าไปที่รถไฟฟ้าแล้วก็เดินทางกลับบ้านกันแล้วนะฮะ อากาศเย็นๆสบายๆวันนี้ แต่ว่าคนก็เพิ่งทยอยมาก็มีนะ 3 ทุ่มครึ่งเขาเพิ่งมาก็มี คนกลับแล้วก็มี เดี๋ยวมันจะสบายสุดถ้ามารถไฟฟ้ากำแพงเพชรประตู2เจอกันนะครับบ๊ายบาย กลับบ้านแล้วไปเดินตลาดห้วยขวางต่อ